ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน 99 วัน ใช่ เรามาเล่นใน 99 วันกับเพลงลิขสิทธิ์เหมือนเดิมกันนะฮะ ไปเล่นเลย คือวันนี้ผมว่าน่าจะเล่นประมาณถึงวันที่ 2 นะ เพราะกลัวคลิปมันจะยาวเกิน แค่ 2 วันก็ประมาณสักแบบ 8 นาทีแล้ว จริงๆ ปกติผมอัดคลิป8 นาทีอะ เริ่มมาแล้วก็ทำการ หาอาหารก่อน อันนี้ คือความจริงผมชอบมุมมองที่หนึ่งแบบนี้มากกว่านะ คือมันเล่นเหมือนแบบสมจริงดี เริ่มมาก็ตัดไม้ รออะไร โอ้ตัดไม้นานมาก <laughs> หิว หิวครับ กลับบ้าน แล้วก็ วิธีเล่นคร่าวๆก็คือ โอ้อาหาร ตัดไม้ต่อ ถ้ามีคัส assassin จะดีมากเลย Assassino Cappuccino ตัดไม้ได้แหละ ความจริงรอบก่อนผมเล่นไปได้50 วันแต่เสียดายไม่ได้อัดคลิป คือเริ่มคลิปคุณก็อาจจะเห็นแบบว่าเล่นไปถึง50 วันแล้วนะฮะ50 วันตรงอะ ปกติไม่เคยเล่นเกมเอาชีวิตรอดแบบนี้เลย เพราะแบบ เมมเต็มไง โอเค เดี๋ยวไม่ใช่นี่ปลูกต้นไม้ กลับบ้านซะ แล้วก็ จริงๆเมื่อกี้ผมเล่นกับน้องแล้วน้องก็บอกว่าหิวข้าวก็เลยออกเกม คัดไอศซีโนคาปูชิโน เอาตัดไม้ไม่โดนโอ้ ตัดตั้งนานแต่ตัดไม่โดน อะไรเนี่ย แค่วันแรกนี่ผ่าไป3 นาทีแล้วนะครับ ยังไม่มืดเลย อันนี้อาจจะช้า ก็อาจจะช้า โอเคมืดจะมืดจะมืดอีกแล้ว มืดแต่ผมไม่สน ผมต้องการถ่าน I want coal เลย กลับบ้านแล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน หิว ไป ถึงบ้านสักที ไม่ใช่บ้าน เฮ้ยตัวเสียงอะไร คืนแรกไม่มีผี ไม่ต้องกลัว กระต่ายวิ่งไม่ไป เขาก็ตายวันนี้พุธ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ โอเคครับผม ฮะจากกวางไล่ผมกลายเป็นผมไล่กวางแทน กวางไล่คนคนไล่กวางแฮ่ เหมือนจะต้องหาเด็กนะฮะ อันนี้ไดโนคิด อันนี้คาเคนคิด อันนี้ควิดคิด ส่วนอันนี้โคอาล่าคิด ว้าว เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมาก เช้าสักที เดี๋ยวผมได้มันนี่ฟุตพอดีเลย นี่นะตัดไม้ก่อน วันที่2ใช้เวลา4 นาที เอาไปแลกกับคุณลุง ขอบคุณสำหรับขวานดี ตัดไม้ วันนี้ไม่มีอะไรมาก ไม้เอามาทำอันนี้หน่อย ไปต่อ เดินทางไปในป่าอันแห้งแล้งตกใจกระต่ายได้ไงเนี่ย แบบ เมื่อกี้ตกใจกระต่าย ขอไม่ยุ่งนะ เป็นฝูงเลยตรงนั้น เอาซะเป็นฝูงเลย มีบ้านมีบ้าน เฝ้ากล่องอยู่ คนเฝ้ากล่อง ไม่สนครับ ผมเปิดแต่กล่องแล้วผมวิ่งกลับบ้านเลยครับ ขอบคุณสำหรับแบนเดดครับ อยู่เลย กลับบ้านแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว กลับบ้านดีกว่า หาอาหาร โอ้ย นี่เขาวิ่งจริงๆ เดี๋ยว อู้เชื้อเพลิงจะเต็มแล้วอีกนิดเดียว ไม่มีคนหาอาหาร แต่มีคนกิน เออ What is this? เปิดก่อน รู้สึกเหมือนมีหมาป่าอยู่ด้านหลัง <gasps> เมื่อกี้ทำไมไม่ได้เล่า เมื่อกี้อุตส่าห์ได้กระสุนปืนตั้งเยอะ แต่ทำไมไม่ได้ปืน แต่ทำไมรอบนี้ได้ปืนแต่กระสุน What? เก็บไปด้วยแล้วกัน ไปละ เพื่อนๆกำลังจะมา ตัดไม้ก่อน โอเค โอเค แมปใหญ่ขึ้นแล้ว กวางบ้าอะไรยืนสองขาน่ะ โอ้ โอ้ my god โอ้ อยากขอทดสอบปืนหน่อยนะ เจ้ากระต่าย โอ้ ขึ้นสวรรค์ อู้ได้เท้ากระต่ายด้วย กวางบ้าอะไรยืนสองขาน่ะ ไอ โหวิธีเล่นคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย สวัสดีครับ